สวัสดีครับอยู่กันในเกม Teamfight Tactics นะครับเอฟเฟกต์สนามวันนี้ก็จะเป็นปูนะปูโหดปูโหด ส่วน augment ชิ้นแรกของเราเลยครับมีทางซ้ายที่เล่นยากหน่อยทางขวามี Sylas ฮะก็คือได้รับ Sylas 1ตัวนะครับแล้วก็ skill Sylas ที่แข็งแกร่งที่สุดจะสร้างความเสียหายมากขึ้น reset เมื่อสังหารได้ก็คือได้ตีครั้งหนึ่งแต่พลังชีวิตจะไม่สเกลตามพลังเวทอีกต่อไปนะซึ่งปกติถ้ามี AP เยอะก็จะได้พลังชีวิตเพิ่มขึ้นมาอะไรประมาณนี้นะครับก็จะปรับเปลี่ยน skill ไปเดี๋ยวลองดูนะครับไม่เคยเล่นเหมือนกันไม่เคยเห็นคนใช้ด้วย ได้มาเป็น2ดาวเลยนะครับเพราะว่าผมมี2ตัวอยู่ที่บ้านนะตอนนี้ Vanguard จริงๆตอนแรกว่าจะเล่นเป็น4ก็เดี๋ยวอาจจะต้องลดลงมาเพราะว่า skill Sylas เปลี่ยนเป็นตัวแบกนะครับได้รับพลังชีวิตสูงสุด210ถ้า3ดาวได้240นะแล้วก็ skill T626 ฮะค่อนข้างแรงนะดูละค่อนข้างแรงที่2ดาวยังไม่ได้ใส่ item อะไรเลยซึ่งถ้าฆ่าศัตรูได้ปุ๊บก็จะได้รับพลังชีวิตเพิ่มเติม75และก็ร่ายอีกครั้งหนึ่งด้วยความเสียหาย50 เปอร์นะครับให้กับเป้าหมายถัดไปนะครับก็เท่ากับว่าถ้าผมเล่นเป็นอนิมาน่าจะดีกว่ามันจะได้ amp ได้กรอบป้องกันและต้านเวทด้วยนะครับเราไปเน้นทางอนิมาแล้วก็ Vanguard เปิดมาเล็กๆน้อยๆพอให้ Sylas ได้ยืน ก่อนจะขึ้นเวล4นะครับเดี๋ยวผมขอสุ่มนิดนึงเดี๋ยว rate ตัว1ทองมันจะลดลงนะครับก็สุ่มหาตัว1ทองเพิ่มเติมหา Sylas นี่แหละให้มัน3ดาวได้ง่ายมากขึ้นนะครับอ่ะตอนนี้เปิดเป็นอนิมาสคอตไปก่อนก็จะได้ amp เพิ่มเติมกับเกราะป้องกันนะฮะแล้วก็อาวุธอนิมาเดี๋ยวเป็น Gliding Hex เลยกันนะครับก็ใช้งานง่ายยิงโดนง่ายเลยครับเพียงแต่ว่าอาจจะยิงตัวแนวหน้าไม่ตายไม่เหมือนปืนอีกอันหนึ่งที่ไม่ได้โผล่มานะฮะตรงนี้มีแจ็ค2ดาวไม่เอาผมเอาเวนมาฮะลงไปแล้วแจ็คเดี๋ยวดึงมาสุ่มนะครับ จะ2ดาวให้ได้เลยวะตังก็จะไม่ค่อยมีอ่ะได้อีลีมา1ตัวนะครับกับได้อีกทีหนึ่งมั้งโอเคได้ Y และก็ Sylas 1ตัวหา Sylas เพิ่มเติมอีก4ตัว ขาดอีก3ตัวเท่านั้นนะครับอ่ะเดี๋ยวเอา Y ลงไปครับเปิด Vanguard ขั้น1นะครับแล้วก็ให้ยืนแถว2ดีกว่าฮะ safe กว่านิดหน่อย บ้านนี้ Slayer ครับเปิดมาขั้นหนึ่งนะแล้วก็มี Bruiser ฮะ2ตัวลองดูไหวหรือเปล่า Sylas ก็ยังมี item ไม่ค่อยสวยนะครับเดี๋ยวไปหาเป็นพวกคาถามาเร่ง AP นะครับอ่ะนี่ไงฮะฆ่าได้ปุ๊บตีต่อตัวต่อไปได้เลยนะต้องกับว่าผมต้องเน้น Sylas ให้มันแรงๆอ่ะแบบ skill ต้องตายถ้าตายก็คือได้ฟรี1ทีก็จะมีเป็นพวกจีเวลก็เลตนะฮะที่ได้ skill คลีครับน่าจะดีไม่รู้ว่าจะได้หยิบหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้ก็ชนะครับ ไอเทมฮะคาถาอยู่ไกลๆสงสัยจะไม่ได้ครับไม่ได้จริงๆด้วยไม่ได้งั้นโยกมาทำเป็น Bloodthirst ก็ได้นะครับเก็บไว้ก่อนนะจริงๆอยากได้เป็น Hand of Justice อะแต่ถ้าเกลือมากก็ทางเลือกไม่มี รอดูไอเทมคลิปอีกสักชุดหนึ่งก่อนแล้วกันนะครับค่อยสร้างไอเทมอ่ะตรงนี้ฮะเก็บเงิน10ทองนะครับเอาดอกเบี้ย1บ้านนี้เป็น Strategist นะฮะก็ได้ตราขึ้นมาจาก Augment นะยังไม่มี2ดาวสักตัวฮะน่าจะสู้ไหวไม่ติดปัญหาอะไรครับ เวน1ตัว รอขึ้น2ดาวนะครับมีบลอมอาจจะไม่ได้ใช้ผมต้องไปเน้นทางอาดิมาเพื่อเอาแอมนะครับอาจจะต้องเป็น5ส่วนแวนการ์ดอาจจะ2ไม่ก็4แต่เดี๋ยวเอาวายมาช่วยครับมาช่วยให้หา Sylas ได้ง่ายมากขึ้นฮะเป็น1ทองเหมือนกันเวลาสุ่มก็อาจจะได้ขึ้น3ดาวคู่กัน บ้านนี้ในโตรนะครับมีรีโลเหมือนกันดีเลยฮะแต่ว่าเขาไม่ได้เล่น Sylas ผมจะได้เจอได้ง่ายมากขึ้นอีกเล็กน้อยกินเด็ดเหมือนจะ3แล้วฮะอีกนิดนึงฮะอีกสักตัวเดียวขึ้น3ได้เลยส่วนแนวหน้าชิว่าหน้ายังไม่2เลยครับอ่ะน่าจะสู้ไหวมั้งมีอาวุธอนิมาฮะช่วยยิงกับ Sylas ฟาดแรงอยู่ฮะนี่ครับฆ่าปุ๊บไปโดนอีกตัวเลยโดยไม่ต้องเดินไปหาเลยทีครับอ่ะได้ skill อีกครั้งหนึ่งโอ้ไม่ถึงไม่เป็นไร พลังชีวิตที่เขาขึ้นมาไม่ได้ขึ้นถาวรนะน่าเสียดายนะครับพอฆ่าได้ให้ได้พลังชีวิตเฉยๆแล้วก็ตีได้แรงขึ้นเท่านั้นเองนะครับอ่ะตรงนี้ฮะโอ้ทองเต็มไปหมดเลยฮะสำหรับลูกทองเมื่อสักครู่นี้ก็เงินมีเกือบ50 50เลยสิ ไม่ถึงนะครับไม่เป็นไร อ่ะ Sylas ครับมาอีก1ตัวฮะขาดอีก2ตัวเท่านั้นก็เดี๋ยวเราสุ่มกันในรอบนี้นะครับก่อนที่จะขึ้นเวล5เดี๋ยว rate มันจะขึ้นมาอีกแล้วก็มีเป็น Y ฮะ2ดาว2ตัวนะ สุ่มกันต่อ Sylas ครับขาดอีก1เท่านั้นฮะ Y ก็จะ3เช่นกันลักก็ มาเอ้ยไม่ใช่ลักเซราฟีน
The city's future is riding on Anima Squad's shoulders.
เซรา ฟีน อ่ะเซราฟีนฮะเธอก็จะ3เหมือนกันแต่ที่ค่อนข้างเต็มเลยผมไปลงเลเวลดีกว่าตัวเดียวไม่น่ายากนะสำหรับ Sylas
The city's future is riding on Anima Squad's shoulders.
ส่วนไอเทมฮะ มีถุงมือ1อันเองอะตอนแรกอยาก Jewel Gauntlet นะแต่น้ำตาก็มาเยอะน้ำตามาเยอะก็ไปอาร์คแองดีกว่าหรือไม่ก็เดี๋ยวค่อยสร้างกันนะครับรอดูอาร์คเบนอีกทีหนึ่งว่ามีอะไรน่าสนใจเผื่อว่ามีไอเทม artifact มาแปะก็น่าจะโหดมากกว่าครับรอบนี้ฮะอาดิมาสคอตเหมือนกันแต่เป็น Exotech ซะมากกว่ามีจิน2ดาวครับอาดิมามาใช้แก้ขัดแน่นอนเอามาเปิดเป็นบัตชั่นเอามาสร้างอาวุธครับยิง damage เพิ่มเติม
A new age.
Augment ที่2เลยครับเล่นรีโลควรหา augment อะไรช่วยเสริมให้แชมเปี้ยนเก่งมากขึ้นนะตรงนี้บิลีคอมคงจะไม่หยิบนะครับมี buddy ได้พลังชีวิต101เมื่อเพื่อนตายได้โล่อะไรประมาณนั้นนะครับก็โอเคอยู่มั้งได้101ก็ช่วยให้ damage แรงขึ้นอ่ะแล้วเพื่อนตายได้โล่อีก 10% อยู่ได้10วิแถม Sylas เป็น vanguard ด้วยนะครับก็คุ้มเลยอ่ะเดี๋ยวมาสุ่มกันนะครับเอา Sylas ไปวางคู่กับเซเลฟีนแปะไปก่อน โอเคเซอร์ฟิน2ดาว2ตัว
Animatech.
และจะ3จริงๆ ด้วยเซอร์ ฟิน
City's future is riding on Anima Squad's shoulders.
ขาด อีก 2 ตัวไม่ต่างกันครับอันนี้ยูมิ มาขายอะไรได้บ้างผมทำ item ก่อนแล้วกันฮะผมไปที่อาร์คแองนะอาร์คแองยิ่งนานยิ่งได้ AP เยอะฮะก็เน้นยื้อไปแล้วเดี๋ยวเราทำเป็นไอ้นี่ดีกว่า Adaptive Helm นะครับเอา AP เพิ่มขึ้นมาวางแถว 3 ก็ได้ AP วางข้างหน้าก็ได้กรอกต้านเวทนะครับแล้วก็ทำเป็นดูดเลือดบัตเติร์ดได้ AP มานิดนึงฮะแถมมันยังกันตายได้ด้วยตอนใกล้ตายได้โล่ขึ้นมาโล่ขึ้นมาก็ Sylas หนาเพราะว่าเรามี Vanguard นะครับอ่ะตรงนี้ฮะเจอกับ Syndicate เลเวล6แล้วนะครับห่างกันเวลหนึ่งเขาเล่นเลเวลมากับเงินมีค่อนข้างเยอะฝั่งเรา Sylas ไม่ไหวนะครับต้องรอดู3ดาว เวนครับขึ้น2ดาวฮะได้ที่มา1ช่องนะครับฮิราอิยังไม่2เลยและ2เคลียร์ที่ไปสวยครับ3ดาว Sylas อ่ะมาลองดูผลงานฮะว่าจะ work ไม่ work สำหรับ Augment Wolf Unchained เลเวลต่อไปเดี๋ยวเราทำ Anima นะครับก็จะได้ amp เพิ่มขึ้นมาน่าจะดีมากกว่านี้ตอนนี้ยังแค่4อ่ะโอเคฆ่าได้ปุ๊บได้ตีต่อแหมถ้าฆ่าได้รัวๆตีต่อฆ่าได้อีกนี่คือมันน่าจะมันนะครับอ่ะตรงนี้ฮะเหลือ Sylas tank คนเดียวแล้วนะครับเซอร์ฟีนผมไม่มี item ฮะได้เนี่ยยิง Anima Squad เข้าไปโอ้โหเคลียร์แนวหน้าเข้าไปและได้เลือดมานิดหน่อยและชนะไปข้างหลังโดนเป็นพันเลยเลือดเต็มๆตายทันทีอันนี้คือช็อตที่2นะครับโดนลด damage ไปแล้วอ่ะ50 เปอร์ มีแววเกิดอยู่แต่ skill ไม่ cri เท่านั้นเองนะครับอาจจะต้องรอดู augment สุดท้ายครับว่าจะมีให้ skill ได้ cri หรือเปล่าอ่ะตรงนี้ครับมีเป็น item เพิ่มเติมนะครับสำหรับในวงล้อเพิ่มเติมขึ้นมาก็เดี๋ยวไปที่ลีโอนนาเราจะได้ Anima 5นะครับกับ item tank มาด้วย โอเคครับเดี๋ยวเราเคลียร์ตัวนะฮะก็ไปกันที่เวล6เลยกันก็จะเก็บเงินเหลือแค่20ถ้าชนะนะก็น่าจะชนะแหละ อาวุธที่2นี่ครับก็เป็นระเบิดนะฮะรู้สึกว่านี้จะ tier S เลยค่อนข้างดีโอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ผมต้องวางแบบให้มันยืนคู่กันแค่คนเดียว อ่ะเดี๋ยวผมให้ Sylas วางหน้าดีกว่าเราจะได้เกาะกระต้านเวทเพิ่มขึ้นมานะครับสำหรับ Adaptive Helm ก็ AP อาจจะลดน้อยมาหน่อยแต่เอาตัวรอดได้ ส่วน item เพิ่มเติมนี่ครับเหมือนว่าจะทำเป็น Sunfire กับอะไรสักอย่างหนึ่งค่อยว่ากันแล้วกันดูคลิปกันก่อนครับรอบนี้ฮะ Syndicate ไปซัดบอมไม่มี item ก่อนครับโอ้โหทีเดียวหายเลยเป็นพัน skill แรงมากๆเลยฮะทำเป็นเล่นไปและดันยาวถึงข้างหลังครับได้เก็บเซรีฮะปักเข้าไปเรียบร้อยโดนไป 1,500 ครับอ่ะมากันต่อกันที่ดาเลียสครับ AP เราเก็บมาเยอะปักเข้าไปโอ้เกือบตายฮะสำหรับดาเลียสได้อีกทีนึงอ่ะได้ skill อีกครั้งหนึ่งปักปักโอ้อย่างโกงเลยครับกากัด3 บาทฮีโร่อักเวนยังไม่เก่งขนาดนี้ วายครับ3 ดาว แต่ตอนนี้กากัสเขาปรับมาแล้วเนาะสำหรับ patch ล่าสุดนี่เลยนะครับปรับมาแล้วก็ยังไม่ได้ลองเหมือนกัน แต่ผมเคยเล่นกากัส2รอบแล้ว ไม่เก่งขนาดนี้เลย Sylas เก่งกว่าเยอะเลย Sylas ที่ครั้งแรก บ้านนี้ซาเทจิสครับก็ซิก1ดาว เอามาคู่กับไซเบอร์บอสครับล็อบบี้นี้คน reroll น้อยหน่อยเพราะว่าเป็นปูก็มักจะไปลงเลเวลกันมีผมบ้า reroll อยากลอง Sylas ก็ดูจะ work อยู่นะครับต้องดูกันอีกทีในช่วงท้ายเกมฮะว่าจะไหวหรือเปล่าถ้าเจอ4บาท2ดาว5บาท2ดาวทั้งทีมก็ไม่รู้เหมือนกัน
That's how Anima Squad gets it done. I will protect.
ไอเทมเพิ่มเติมฮะเดี๋ยวหาให้วายเนี่ยมาช่วย support นะครับก็ได้น้ำตามาโอเคผมได้ Redem นะครับแล้วก็ Sunfire อย่างที่คิดไว้ตอนแรกเป็น Sunfire Redem เอามา heal เอามาลด heal ศัตรูนะครับที่เหลือก็จะขาดเจาะเวทนะเจาะเวทต้องหาคาถามาทำ Ionic Spark ให้กับวาย บ้านนี้เป็น Exotech นะฮะแล้วก็ Strategist เล็กๆน้อยๆกับมีสิทธิมอนครับเปิดมาเอา buff ให้กับคนที่อยู่ในช่อง และก็ดูเหมือนว่าจะยัง1ดาวค่อนข้างเยอะนะครับ Sylas เราน่าจะไหว มี Sunfire ลด heal มี heal จาก Redemption มาช่วยลดความเสียหายด้วย แล้ว skill มาครับปักเข้าไปปักเข้าไปโอ้โหปัก3เลยเมื่อกี้ครั้งที่3เหลือ400ฮะ augment สุดท้ายครับมีอะไรให้ Sylas เก่งมากขึ้นบ้างหรือเปล่าอันนี้ได้ดูดเลือดนะครับก็น่าสนใจดีดูทางขวาก่อนแล้วกันฮะ augment คู่ One Two Five ครับได้5ทองไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่ Mana Flow ฮะไม่เอานะครับมี Fire Center ฮะอ๋อโอ้อันนี้น่าสนใจอันนี้น่าสนใจแล้วก็ได้เจาะเกราะด้วยนะครับเจาะเกราะเจาะต้านเวทครับทุกๆ2วินาทีผมว่าน่าสนใจมากๆเลยดีกว่าดูดเลือดอ่ะไปกันเลยดีกว่านะครับ ก็เดี๋ยววางตรงกลางฮะได้คูณ
The city's future is riding on Anima Squad's shoulders.
ความสายคือได้ amp ได้ amp ก็เหมือนกับได้ stack เข้าคู่กับอาริบ้าสคอตนะครับมันก็จะเยอะมากขึ้นแถมได้เลือดเพิ่มเติมอีก 15% นะครับก็น่าจะได้เยอะเลยอ่ะประมาณนี้ไปก่อนนะครับรอเลเวลต่อไปเราจะทำเป็น4 Vanguard amp ตอนนี้10เปอร์นะครับก็เดี๋ยวจะได้มาอีก15เปอร์ตอนที่เข้าสู่การต่อสู้ ปุ๊บเป็น25เนี่ยเดี๋ยวอาริมา7ก็น่าจะดีมากกว่านี้อีกอ่ะตรงนี้ฮะเจอกับ Syndicate ไปอยู่กับปลอม2ดาวฮะเจาะเข้ายากหน่อยครับก็รอ AP เด้งขึ้นมาจาก Archangel นะมีวายอยู่ข้างๆครับช่วยฮิวฮะได้จาก Redemption แล้วก็เจาะปลอมเข้าไปเรียบร้อยครับไปถึงข้างหลังได้แล้วฮะชนะไป ก็ว่าผมไม่ต้องหาไอเทมเจาะต้านเวทก็ได้ครับมันก็มีให้อยู่แต่อาจจะช้าหน่อยอ่ะตรงนี้ฮะเป็น4 Vanguard ไปก่อนนะครับเดี๋ยวเลเวล8ค่อยเริ่มทำเป็นอนิมา7 Sylas ของเราก็จะทนทานได้มากขึ้นดีครับโอ้นี่เจอกับโชแกะ2ดาวเจาะเข้าหรือเปล่าว่าเราดูกันฮะเจาะเกราะเจาะต้านเวทนะครับมันก็จะลดลงเรื่อยๆนี่ฮะนี่ครับเจาะเข้าเรื่อยๆก็เหลือ38 35ตามระยะเวลานี่ครับยิ่งอยู่นานยิ่งเจาะหายไปหมดก็ถ้ามีเจาะต้านเวทมันก็น่าจะช่วยได้มากกว่านี้นะ ไอเทมเพิ่มเติมครับไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจเลยนะฮะก็ไปกันที่แซกแล้วกันนะครับไม่รู้จะเอาอะไร ซาย่ามาแล้วฮะซาย่ามาเป็นตัวแบกเพิ่มเติมก็ได้นะครับเรามีธนูเรามีถุงมือ2อันเลยก็ได้ทั้ง IE ได้ทั้ง Last Whisper นะครับอ่ะเดี๋ยวไปแทนเวนไปก่อนแล้วก็ใส่เป็น Last Whisper นะครับละลายเกราะเพิ่มเติมอีกผมไม่แน่ใจว่ามัน stack เข้าคู่กันกับ Augment ได้หรือเปล่านะเพราะของ Augment มันตามระยะเวลาเลยครับมันน่าจะได้อะถ้าได้ก็คือแบบโอ้โหละลายได้ดีเลยลองดู บ้านนี้ก็ Syndicate นะครับ Syndicate Slayer กับเป็นทีมโคลนบาร์นะครับก็เจอกับโค้ชชนะได้ก็ไม่ได้ทำ damage ใส่เขานะแล้วมีเป็นเซตครับเข้ามาล้วงซาย่าฮะซาย่าเลือดเหลือครึ่งหลอดครับเซตหนีไปก่อนซาย่าได้ตีต่อฮะส่วนตัวในด้านของเขาฮะดาเลียสครับเรียบร้อยหายไปทะลวงไปข้างหลังได้เลยครับชนะไป เจอกับ Exotech เลยครับ3ดาวหมอกกันหน้าแนวหน้ายืนเรียงกันมาเป็นตับเลยเวียโก้ก็มาเลยฮะโดดมาข้างหลังครับมาตีวายแต่ก็โดนซาย่าเล็กๆน้อยๆครับโดนเก็บไปเหมือนกันจาก skill ของเซอร์ฟีนฮะทะลวงไปแล้วมีการ stun เกิดขึ้นทางขวานะครับโมดิไคเซอร์เลือดค่อนข้างเยอะฮะเจาะยากเลยมีมอร์กาน่าฟรีครับอยู่ทางขวาในสุดนู่นเหมือนกันครับต้องเจาะโมดิไคเซอร์ให้ได้ก่อนฮะไม่งั้นดันไม่ถึงแล้ว skill Sylas มาครับฆ่าไม่ได้ฮะแต่ซาย่าช่วยเก็บไปและชนะไปในรอบนี้ครับ โอ้โหช็อตสุดท้าย 3,200 อะฮะโคตรแรง ยูมิ2ดาวเลียวน่าจะ2แล้วนะครับแวนการ์ดผมว่าผมจะใช้เนี่ยแหละใช้เป็นลาสนี่ครับมันได้ buff ให้เพื่อนด้วยนิดๆหน่อยๆก็ยังดีบลอมก็เลยขายทิ้งไปนะครับลองดูของกันหน่อยฮะไอเทมเพิ่มเติมก็ของซาย่าแล้วกันนะซาย่าเรามีเป็น IE เรียบร้อยนะครับ IE Last Whisper มันจะขาดของเร่ง mana หรือไม่ก็ตีเร็วมันก็ไปต่อไม่ค่อยได้เลยนะหรือว่าไป Adaptive Helm ก็พอจะได้มั้งเอามาเร่ง mana เฉยๆนะครับและสุดท้ายอาจจะโยนให้ลักก็ได้ถ้ามีของที่ดีกว่า เหลือเสื้อตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวให้รีไปรอบนี้เจอกับ Syndicate ครับเพียบฮะวันนี้ Syndicate เพียบเลยนี่รอลงมิดฟอร์จูนฮะเจอแล้วแหละแต่ยังไม่ได้ลงมาอาจจะรอเลเวล9หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันอ่ะไหวหรือเปล่าในรอบนี้นะครับเริ่มเข้าสู่ช่วง late game แล้วฮะ5-1ละปกติตัวหนึ่งทองจะไม่ค่อยไหวแล้วครับแต่ Sylas เราเลือดยังไม่ลดถึงครึ่งหลอดเลยฮะดูดเลือดกลับมาทันและเลือดค่อนข้างเยอะเลยฮะยิ่งฆ่ายิ่งได้เลือดชนะไปครับ ผมไปเล่นเลเวล9เอา Anima 7นะครับผมก็เลยไม่สุ่มเลยไปเลเวล9เลยเป็น7 Anima ฮะได้ amp เพิ่มเติมขึ้นมากับอาวุธเดี๋ยวมาไปนี่ดีกว่าเอา True Damage ทอร์นาโดเคยใช้แล้วไม่ work เลยไม่ดีเลยฮะไม่ใช้เลยใช้ครั้งเดียวพอนะครับอ่ะสุ่มกันนิดหน่อยหาซาย่าให้มัน2ก็จะดีมากๆและซาย่ามาแล้ว1เนี่ย
Come on.
มีเป็นซาบิล่าฮะมาต่อ amp ได้ในเลเวล10นะครับสุ่มกันต่ออีกนิดนึงเจอเป็นเลตันฮะน่าจะดีมากๆเลยเพราะว่าเราจะได้บัชชั่นมานะบัชชั่นก็ได้กรอได้ต้านเวทแถมดิวินิคอปก็จะเพิ่ม buff ให้กับทั้งทีมด้วยก็คิดว่าดีมากๆอ่ะขายแซกดีกว่าไม่น่าจะได้เล่นหรอกก็นู่นอะเลเวล10เลยนะครับถ้าจะเล่นก็ว่าจะหาเป็นซาย่าก่อนนะ2ดาวรอบนี้ฮะเจอกับไซเบอร์บอสนะครับก็ไซเบอร์บอส4ฮะมีเป็นซาเทจิสด้วยเริ่มจะไม่ไหวแล้วเหมือนกันฮะสำหรับ Sylas แต่ก็ยังไม่ตายฮะเลือดค่อนข้างเยอะและตีเบก้าเก็บไปโดนยูมิตายไปด้วยและเรียบร้อยครับชนะเลย
Call me cute again.
โอ้แซกรัวรัว <laughs> ไม่มีที่ให้ลงนะครับถ้าลงไปมันก็คือเอา Vanguard ออก Vanguard ออก Sylas จะบางลงนะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่สลิฟีนฮะ3ดาว เลตันฮะรอขึ้น2ดาวแล้วนะครับโอเคผมสุ่มต่อนิดหนึ่งฮะเลียวน่า2ดาวมีซาบิล่าฮะมาเพิ่มอีกหนึ่งใครจะ2ดาวก่อนระหว่างเลตันกับซาบิล่าใครก็ได้ลงไปในเลเวล10ค่อนข้างเชียร์ไปทางเลตันมากกว่านะครับมันได้ดิวิดี้คอปได้ทีมกับบัตชันด้วยรอบนี้ครับไนโตรครับทีเล็ก218ฮะตายไหมเนี่ย Sylas ผมหายไปครึ่งหลอดแล้วฮะดูดเลือดกลับคืนมาครับตีอยู่กับโชแก่ครับตอนนี้บลัตเตอร์ทำงานฮะได้โล่ขึ้นมาแล้วตีโอ้โหข้างหลังหายเพียบเรียบร้อยยังไหวอยู่นะครับ5-3เลยฮะยังไม่ตายเลยสำหรับ Sylas คุ้มนะครับผมว่า augment นี้คุ้มมากๆเลยได้ทั้งแรงได้ทั้งถึกเลยได้เลือดมาค่อนข้างเยอะฮะมันได้ augment มาช่วยด้วยเป็นไฟร์สเตอร์ฮะทำให้ได้แรงได้เลือดเพิ่มเติมอีก 15% นะครับอ่ะ item ฮะคงจะเป็น Silver Gauntlet ฮะเดี๋ยวให้กับเซราฟีนไป หรือว่าเราอยากจะ cri ฮะเราจะ cri ให้ Sylas ตอนนี้ก็ได้เหมือนกันฮะแต่ ไม่ cri ดีกว่า <laughs> ผมว่าไม่คุ้มเซตนี้แหละโอเคละนะฮะมันยิ่งนานมันยิ่งแรงอาจจะไม่ cri ไม่เป็นไรที่เหลือก็ของยืนนะครับมันต้องวางแนวหน้าเป็นไฟอยู่ center ฮะเอา amp ก็เลยต้องมี Adaptive Helm มาช่วยสร้างก่อต้านเวทแล้วก็ดูดเลือดมันครบแล้วแหละอย่าไปยุ่งกับมัน ก็หลังๆมันเจาะไม่ค่อยได้ฮะใส่ cri เข้าไปก็ติดแนวหน้าเจาะไม่ได้อยู่ดีใส่อาร์คแองดีกว่าเด้ง AP เรื่อยๆเอาเลยครับรอบนี้ฮะเจอกับซินดิเคตฮะมีเป็นมิดฟอร์จูนลงมาเรียบร้อยนะขวาก็เหมือนจะมี3ดาวเป็นดาเลียครับค่อนข้างหนาเลยเจาะไม่เข้าสักทีครับติดนานมากๆและตอนนี้ Sylas ของเราโดนตกเป็นเป้าหมายฮะแต่ก็ยังไม่ตายครับเคลียร์ไปเรียบร้อยฮะชนะไป ยังลากไหวอยู่ฮะคือยังไม่แพ้เลยนะฮะแถมไม่ตายด้วย Sylas เฮ้ยผมเลิกสุ่มแล้วผมไปเล่นเวล10ดีกว่าเดี๋ยวใส่เล็กตั้นไปฮะเอาให้ถึกมากกว่านี้ เดี๋ยวมีปูครับปูโหดด้วยก็น่าจะให้ของเยอะไม่รู้ว่าจะตายปูหรือเปล่าถ้าไม่ตายปูผมว่า Sylas จะเป็นอะไรที่โคตรเก่งเลยอะรอบนี้ครับไซเบอร์บอสครับทางซ้ายวายหายไปแล้วฮะเหลือ Sylas ครับ Sylas แทงให้อยู่ฮะและไม่ตายซะด้วยฮะ skill เคลียร์ไป2เหลือเวก้ากับซิกครับเรียบร้อย Sylas ผมตายแต่ชนะครับ ปูโหดปูโหด4คนสุดท้ายฮะตอนนี้แล้วมีอยู่บ้านหนึ่งฮะเสี่ยงตายครับถ้าแพ้ปูนะเพราะว่าเอฟเฟกต์สนามวันนี้เป็นแคปเรฟครับ มาลองดูกันฮะ Sylas แตกปูหรือเปล่าถ้าชนะได้นี่คือโอ้โหเป็นตัวที่เก่งมากๆควรค่าแก่การหยิบมาเล่นทุกรอบ อ่ะเคลียร์ไปแล้วฮะครึ่งหลอดเนี่ยครับได้ damage จากอาวุธของ Anima Squad ด้วยฮะและข้างหลังเราหายหมดแล้วฮะเหลือแต่ตัวแนวหน้าฮะที่ยืนแทงมีรีเดมชั่นครับช่วยฮิวให้ฮะตอนนี้เหลือเรียวน่าฮะกำลังจะตายวายก็จะไม่ไหวแล้วเหมือนกันฮะแต่ก็ปูก็จะตายเหมือนกันฮะอ่ะยังไงยังไง skill มาสิโอ้โหสุดยอด Sylas และก็เหลือ3คนนะครับทุกคนเนี่ยแตกปูหมดเลยมีผมชนะปูคนเดียวสุดยอด Sylas จริงๆนะครับอ่ะเหลือ3คนสุดท้าย item ตรงนี้เราหยิบมาเพิ่มเทอร์วาวก็ดีเหมือนกันฮะให้กับวายใช้ยืนได้นานได้โล่เพิ่มเติมอีกฮะเรามี Vanguard 4นะครับแล้วก็เดี๋ยวไปที่เลเวล10กันได้เลยด้วยนะฮะใส่เลกตันไปได้มาดิวดี้ขอบ2นะครับกับมีเป็นบัชชั่นมาช่วยเสริมกรอกกะต้านเวทอ่ะหมดพอดีฮะสำหรับตังค์นะครับดู item อีกชิ้นหนึ่งมีเป็น Crown Guard Crown Guard ก็น่าสนใจให้กับ Y เอ้ย Y ไม่ใช่ Y เป็น AD นะครับใส่มาก็ได้แค่โล่ฮะอ่ะไปบัตเตอร์ดีกว่าให้กับเลกตันไปเผื่อได้2ดาวก็มาช่วยแบกนะครับอ่ะรอบนี้เจอกับ Syndicate มิดฟอร์จูนยังไม่2นะก็จะมีเป็นลาพิดไฟด้านหลังนะฮะเซรี2ดาวครับแต่ไม่มี item ฮะก็ item อยู่ที่ทวิตเฟสและเหมือนเดิมฮะทางขวาติดดาเลียสฮะเลือดหนาๆมาเลยฮะส่วนทางซ้ายมีเป็นจาวานนะครับ3ดาวเหมือนกันโดนเก็บไปเรียบร้อยเลกตันไปทางซ้ายฮะเก็บมิดฟอร์จูนโอ้เก็บไม่ได้ตายไปซะก่อนต้องถึงมือ Sylas ฮะ skill ไปครับโดนตัวขวาแตกพ่ายไปด้วย 1,400โคตร MVP ฮะวันนี้สำหรับ Sylas ตัว1ทองแท้ๆนะฮะอ่ะสุ่มกันนิดนึงนะฮะมีแซกกันอีกแล้ววันนี้แซกเพียบจริงๆไม่มีใครเล่นเลยฮะผมก็ไม่เล่นนะ <laughs> อ่ะไปกันต่อแล้วก็หมดเรียบร้อยเลยครับจบเท่านี้แหละมั้ง10แต้มสุดท้ายแล้วนะครับ มาลองดู stat กันฮะเริ่มต้นที่15แล้วก็มาเป็น30ครับสำหรับแอมนะฮะส่วนก่อต้านเวทก็100กว่านะครับ130กว่ากันได้พอสมควรและสุดท้ายเราเจอ Exotech นะครับก็จะมีเป็น Pandora Bench ด้วยมีออร่าฮะ2ดาวตีฟรีอยู่หลังบ้านด้วยเหรอฮะอ่ะตรงนี้ Sylas ทับบาฮะ skill ครับปักไม่ตายฮะบนไคเซอร์เขา3เจาะเข้ายากนิดหนึ่งแต่แล้วก็เจาะไปได้ครับแล้วก็เรียบร้อยครับ damage ตอนนี้ 2,394 ฮะ skill ทีได้ AP มาเยอะมาก บวกกับแอมด้วยก็เมื่อกี้จบที่ 2,600 อยู่นะครับค่อนข้างแรงมากๆสำหรับตัว1ทองนะครับเป็นฮีโร่อัคเบนผมว่าเป็นอะไรที่โหดมากๆเลยนะครับก็ไปเข้าคู่กับดิบาสคอตได้มาแอมเพิ่มเติมทำให้ตีได้แรงตีได้แรงคัสตูได้ได้เลือดได้ตีต่อก็ถ้ามีโอกาสไปลองเล่นกันดูนะครับอ่ะประมาณนี้ฮะสำหรับวันนี้ฮะขอบคุณมากครับที่เข้ามาชมฮะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าหากคุณชอบฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยครับและขอบคุณผู้สนับสนุนตามรายชื่อบนหน้าจอนี้เลยขอบคุณมากๆครับเจอกันใหม่ฮะสวัสดีครับ